ซึ่งที่จริงด่าเรามันก็ปกติครับเรารับได้แล้วครับเรื่องด่าแต่ว่าที่จริงเด็กก็ไม่น่าไปพูดถึงครับผมว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็ตามครับไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคนดังหรือว่าลูกคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็คือเด็กนะครับพี่ผมว่าน่าจะให้ให้พื้นที่เด็กตรงนี้ดีกว่าครับ
ใช่
ที่ผ่านมาผมพยายามไม่อยากให้มีดราม่าเรื่องลูกเพราะว่ากลัวเขาโตมาแล้วเขามามาเจอข่าวพวกนี้ครับ
เซฟ
ห่วงครับแต่ว่าถ้าตามวัฏจักรชีวิตโตไปมันก็คงมีความความคิดที่แบบเปิดได้ประมาณนี้ครับพี่ก็คงแบบเปิดรับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราตอนเราเป็นเด็กเราก็ยังมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตครับแต่ก็บอกว่าหวงครับหวง
ใช่
ถ้าเขาโตขึ้นแบบเริ่มแบบมอต้นอะไรเงี้ยมีแฟนได้หรือยังตอนเนี้ยไอ้
มันมันยังน้อยไปครับผมว่า
โอ้ยยังน้อยไป
น่าจะแบบแบบ อุดมศึกษามหาลัยอย่างนี้ครับก็ขำๆนะครับผมก็ไปตอบคอมเมนต์ขำๆนั่นแหละครับแต่ว่าก็มีคนที่เขาไม่เห็นด้วยในการที่แบบบูลลี่เด็กอย่างนี้ครับ
ใช่
เขาก็เลยแบบ ทัวร์ลงเลย
คือหมายถึงว่าไปจัดไปด่าคอมเมนต์นี้ให้ให้แทนเราใช่ไหม
ใช่ครับไปคอมเมนต์ว่าเอ้ยที่จริงไม่น่าพูดถึงเด็กอย่างนี้นะเขายังเด็กอยู่อะไรประมาณนี้เป็นผู้ใหญ่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ
ครับซึ่งซึ่งซึ่งที่จริงด่าเรามันก็ปกติครับเรารับได้แล้วครับเรื่องด่าแต่ว่าที่จริงเด็กก็ไม่น่าไปพูดถึงครับผมว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็ตามครับไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคนดังหรือว่าลูกคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็คือเด็กนะครับพี่ผมว่าน่าจะให้
ใช่
ให้พื้นที่เด็กตรงนี้ดีกว่าครับ
เรากังวลไหมว่าในอนาคตอะลูกเราเวลามาเห็นข่าวอะไรแบบเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเขา
จริงๆก็คิดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมพยายามไม่อยากให้มีดราม่าเรื่องลูกเพราะว่ากลัวเขาโตมาแล้วเขามามาเจอข่าวพวกนี้ครับ
เซฟ
อืม
แต่ก็เพิ่งเป็นข่าวตัวนี้นะครับที่แบบ เรื่องนี้แต่ว่าเขาก็คงไม่เครียดหรอกครับเพราะเขาเป็นเด็กร่าเริงครับโตมาเขาก็คงน่าจะรับได้
นะเขาคิดว่าเขาจะรับมือไหว
คิดว่าครับถ้าถ้าไม่ได้เราก็ต้องสอนครับ
เราก็ต้องสอนด้วย
ครับ
ใช่
แล้วคุณแม่ล่ะคะครับห่วงไหมเป็นรู้สึกยังไงครั้งแรกที่เห็นดราม่าเรื่องนี้
อืมจริง ๆ เอา หนมว่ามันเกิด มันเกิดขึ้นได้ ด้วย ด้วยปัจจุบันด้วยค่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นเยอะแยะ เราก็ไม่สามารถจะไปบอก หรือว่าอะไรใครได้ เพราะฉะนั้นเราก็น่า ถ้าสมมุติโต เขาโตขึ้นมาแล้วเขาไม่โอเค เราก็น่าจะต้องสอนมากกว่า เพราะว่าเราน่าจะไปแบบหยุด หรือว่าห้ามสิ่ง สิ่งนั้นไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับว่าเราไม่สามารถ control ความคิดเห็นของคนอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขาให้เขาให้เขามีวิธีรับมือดีกว่าอย่างงี้ใช่ไหม
อาใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตัวเราเองเราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ไม่สามารถจะไป control ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ control
ใช่ เราก็โดนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในเด็กก็ ก็ ก็สอนเขามากกว่าว่า เออ น้องไม่ต้องไปแบบ บางทีให้อ่านแต่ ให้ดูแต่สิ่งดี ๆ ให้อ่านแต่สิ่งดีก็คือพอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นมัน
นอก ค่ะต่อเลยค่ะ
อันนั้นมันแบบปกติทั่วไป ใครก็เกิดขึ้นได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่เราจะสอนมากกว่าหนมว่า
อืม
ค่ะ
นอกจากเรื่องเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอะมีแบบคอมเมนต์อื่นไหมที่แบบว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีครับมีคอมเมนต์เดียวนะครับที่ที่ที่ขึ้นมาแปลกๆครับเพราะที่เหลือเขาก็
ใช่
จึกเลยไหม
แบบเอ็นดูน้องหมดเลยครับ ครับเพราะว่า ส่วนใหญ่มีแต่คนแบบ เขาไม่พูดถึงเด็กนะพี่ส่วนใหญ่ครับก็เพิ่งก็เพิ่งมีคอมคอมเมนต์นี้นะครับที่มาแล้วก็เขาก็โดนทัวร์ไปแล้วเรียบร้อยครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
เด็กก็คือเด็ก
อืมกลายเป็นว่าเราไม่ต้องตอบโต้เลยแฟนคลับเราจัดการให้แล้วเรียบร้อ
ครับ ครับเราไม่ต้องตอบโต้
<chuckles>
ย
ครับทั้งทั้งที่ไม่ใช่แฟนคลับก็มีครับเพราะว่าเขามองดูว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เด็กต้องมาเจออะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะ วิจารณ์ได้เลยเต็มที่
โอ้เต็มที่ครับเต็มที่ครับที่จริงก็กับกับลูกก็ได้ครับแต่ก็
ได้ๆ
ก็แล้วมันแล้วแต่คนนะพี่
เบา ๆหน่อย เพราะ
ครับ
ใช่ ๆเขาเป็นเด็ก
ว่าน้องยังเด็ก อะไรอย่างงี้เขายัง
ใช่ครับ
เรื่องตอนนี้ทำธุรกิจร่วมกันด้วย
อา ใช่ค่ะ
ทำอะไรยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ทำแบรนด์ลิปสติกค่ะ ตอนนี้ก็มีแบรนด์ลิปสติกนะคะ ชื่อว่า Mami ค่ะ ก็ฝากพี่
ค่ะ
ๆ ทุกคนด้วยนะคะ เป็น Lip Gloss Tint ค่ะ โอ้โฮ
ลิปกลอส tint โฆษณาหน่อยค่ะ
ขายเก่งสุด
เป็นยังไงคะ
ๆ
มัน
อ๋อ
เวลาใช้แล้วมันจะต้องเป็นยังไง?
ใช้แล้วดีครับใช้แล้วร้องเพลงร้องเพลงได้เหมือนตั้งใจเลย
เลยเหรอ?
เออจริงครับ
เลยเหรอ?
เลิศตั้งใจบอกว่าเลิศครับ
อ๋อ หนูถามว่าตั้งใจลิปหม่ามี้เลิศไหม เลิศมาก
เลิศมากพูดเอง
เลิศมาก
พี่เตยไปแอบสอนน้องหรือเปล่า?
ไม่ครับเขาน่าจะเห็นผู้ใหญ่พูดครับ
จำเห
ใช่
เขา
รอ?
ค่ะ น้องน้องจะเป็นคนที่เด็ก
จำครับ
เป็นเด็กที่จำง่ายมาก แล้วจำภายในแป๊บเดียวอย่างแบบ
เราเห็นเราทำเห็นเราพูดเขาก็จำไป
อืมเหนื่อย อย่างเงี้ย
อืม
เหนื่อย "ปะป๊าไม่สบายเหรอ?" อย่างเงี้ย คือลูก คือน้องก็คือแบบจำง่าย จำเก่ง น้องจะเป็นเด็กจำ แล้วก็
เขาเป็นเด็กหัวไว
ใช่บางทีพูดเรายังไม่รู้เลยว่าเราไปเอามาจากไหน
หัวไวครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
มีอะไรเรื่องอื่น ๆ ที่เป็นห่วงเขาอีกไหมคะ ในการใช้ชีวิต หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเหรอครับ
อืม
ไม่มีนะครับเพราะว่าเราก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ก็ถ้าห่วงตอนนี้เขายังเด็กก็ยังห่วง ห่วงเขาในเรื่องที่แบบว่า อืม เล่นแล้วแบบอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า ถ้าในตอนนี้นะ
อืม
แต่ว่าถามความเป็นห่วงลูกก็เป็นห่วงอยู่แล้ว แต่ว่าพยายามไม่ให้เขาคลาดสายตาเลย น้องตั้งใจ ก็อยู่กับเขาตลอด
อืม
คุยกับเขา ในวันที่เขาโตขึ้นก็คุยกับเขา เราก็เลยแบบ จะสามารถแบบรู้ จะเป็นแม่ที่รู้ทุกเรื่องของเขาได้ เอางี้ดีกว่า ไม่ใช่แบบว่าเขาจะปิดบัง หรือแบบอะไรเรา เราก็จะพยายามเลี้ยงเขาให้เราอะห่วงน้อยที่สุด ใช่ค่ะ
อืม ขออนุญาตถามอีกนิดหนึ่ง เขาเป็นลูกสาวด้วย ถ้าโตขึ้นน่ะ ห่วงไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นพ่อ
หวงครับหวงครับแต่ว่าถ้าตามวัฏจักรชีวิตโตไปมันก็คงมีความความคิดที่แบบเปิดได้ประมาณนี้ครับพี่
อืม
ก็คงแบบเปิดรับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราตอนเราเป็นเด็กเราก็ยังมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตครับแต่ก็บอกว่าหวงครับหวง
ใช่
ถ้าเขาโตขึ้นแบบเริ่มแบบ ม.ต้น อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนได้หรือยังตอนเนี้ย ไอ้
อู้มันมันยังน้อยไปครับผมว่า
โอ๊ยยังน้อยไป
น่าจะแบบแบบอุดมศึกษามหาลัยอย่างงี้ครับ
คือเราขีดเส้นไว้เลยว่า รอให้ลูกเข้ามหาลัยก่อนถึงจะอนุญาตให้มีแฟน
มหาลัยปีสี่
ครับน่าจะ <chuckles>
อุ๊ย แม่บอกปี สี่ เลย
ท่าทางจะมหาลัยปี สี่ ลูกไปดูหนังก็น่าจะไปนั่งเฝ้า ดูทรงแล้ว
ผู้ชายที่จะเข้ามาจีบก็คือต้องทำใจเลย เพราะว่าพ่อกับคุณแม่ห่วงมาก
ครับน่าจะไปเฝ้าครับ
โอเคค่ะ สุดท้ายฝากผลงานเพิ่มเติมได้เลยของทั้งของครูเต้ย แล้วก็ของขนมด้วย
ผมก็ฝากเพลงนะครับในช่องคืนถิ่นสตูดิโอนะครับจะอัปเดตเพลงเรื่อยๆนะครับส่วนขนมก็
ฝากลิปสติกค่ะ แบรนด์หนมเองนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Mami ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ